ลอยแล้วนะ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำกระนองเต็มตลิ่งสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเจอกับสุกัสกับรายการบ๊อกVLOG ค่ะแน่นอนว่าตอนนี้สุกัสอยู่ที่ทะเลสาบเมืองทองธานีค่ะกับงานลอยริมเลคนะคะคุณผู้ชมบรรยากาศคือดีมากๆลมโอโซนคือดีมากสุกัสคิดว่าสุกัสอยู่ที่โอกินาวา แต่บรรยากาศดีๆแบบนี้คุณผู้ชมสามารถมาเที่ยวงานลอยกระทงได้นะคะกับลอยริมเลคเนี่ยที่เมืองทองมาได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนเลยช่วงเวลาค่ะ สี่โมงเย็นยาวไปจนถึง สี่ทุ่มเลยค่ะเวลามานะคะไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยค่ะคุณขาเพราะว่ากระทงเนี่ยเขามีจำหน่ายเป็นกระทงรักโลกและเวลามาอย่ามาคนเดียวนะอันนี้ไม่ได้เลยนะคะชวนคนที่รักมาด้วยเออคนที่บ้านเอามาด้วยและก็ชวนลูกๆของคุณมาด้วยค่ะเพราะว่าพื้นที่แห่งนี้เป็น pet friendly นะคะน้องหมาน้องแมวน้องเป็ดน้องไก่น้องลิงน้องค่างน้องชะนีได้หมดเลยค่ะพามาเที่ยวที่นี่ให้เต็มที่บรรยากาศดีมากๆภายในงานมีร้านค้ามากกว่าหนึ่งร้อยร้านค้าค่ะสามารถมากินมาช็อปที่นี่ได้อย่างเต็มที่เลยค่ะและเขายังมีการประกวดด้วยนะคะโอ้โหมีประกวดนางนพมาศประกวดนะเป็นกระเทยหัวโป่งตรงนี้อีกด้วยค่ะโอ้ยพูดมากไปแล้วค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะไปเดินชมบรรยากาศก่อนตื่นเต้นค่ะรีบมาค่ะบรรยากาศดีมากอากาศก็ดีดี มาที่งานนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะด้านหลังเป็นสาวน้อยและหนุ่มน้อยตกน้ำ มาแล้วค่ะเล่นยัง ไงคะ
มาเลยค่ะ วันนี้ค่ะ คุณพี่ค่ะแค่นี้ค่ะสามลูกห้าสิบบาทเท่านั้น
สามลูกห้าสิบ
ถูกต้องสามลูกห้าสิบค่ะ นี่
เลือกเลือกจะบอกว่าปลาใครก็ได้ผู้หญิงผู้ชาย
ถูกต้องอ่ะสมมติคุณพี่บอกว่าลูกแรกปาผู้ชาย ลูกสองปาผู้หญิง ลูกสองกลับมาปาผู้ชายจริงก็ได้ค่ะ
อ่ะ อ่ะแล้วถ้าปลาแล้วเขาตกน้ำแล้วได้อะไรคะ
ก็เลยความสะใจไปเลยสิคะ
อ้าโถ่
เอ้
ย
ย
เราคิดว่าจะได้แบบว่ากลับบ้านไปด้วยแฮ่นะ
เอ้ย
ไม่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 มาคนเดียวค่ะนะขอปลาเลย
อ๋อ ไปค่ะ ได้เลย
อันนี้ซ้อมก่อนได้ไหม
เอาได้เดี๋ยวให้ซ้อมสักหนึ่งลูก
หนึ่งสอง
ไม่เล็งเลยเหรอ อันนี้เอาจริงๆ อันนี้ตกจริง เปียกจริง
อ่ะ
เมื่อกี้รู้ว่าจริงๆก็แม่นแหละแต่แอบปลากลัวเขาเปียกไง
อ่ะ กลัวเขาอ่ะแบบ
ฮะ
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ พอแล้วไอ้จริงๆอะรู้ว่าแรงอะมีแต่อยากไปอยู่ใกล้น้องเขาใช่ไหมล่ะ
อ่าใช่ใช่รู้รู้ทัน
อีกนิดนึงอีกนิดนึงค่ะ เสียดมากเสียดมากเสียดมาก มันต้องอย่างนั้นเห็นไหมคะบอกแล้วตกจริงเปียกจริง
ใช่ไหมคะ
ทำดีมากค่ะ
อยากเห็นผู้หญิงร่วงไหมคะถ้าผู้หญิงร่วงเดี๋ยวสุก็จะขึ้นไปเองค่ะเออโอเคไหมคะ ขายเท่าไหร่อะคะ
อ่าเริ่มต้นที่หกสิบบาท
หรอ คุณผู้ชม ใครที่ชอบสายเปรี้ยวชอบทานแบบอะไรรสจัดๆนะผู้หญิงเนี่ยในช่วงที่แบบว่าหงุดหงิดแนะนำค่ะเก็ตมะม่วงจิ้มมาที่งานได้เลยนะอยู่ถึงวันที่ยี่สิบเจ็ด สี่ทุ่มเลยเนาะพี่เนาะอยู่ถึงสี่ทุ่มนะ มาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อนี่เขามีสลัดด้วยนะ ค่ะ อันนี้เป็นขนมปลาสไตล์ญี่ปุ่น โอ๊ย เปรี้ยวไหมเปรี้ยวเหรอเปรี้ยวเหรอเอาเปรี้ยวไหมคะ แต่มาถามพี่เขาว่าเปรี้ยวไหมไม่เปรี้ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาบอกว่าเอาไม้ตีนะเปรี้ยวไหมพี่ หรือเปรี้ยวเหรอเปรี้ยวค่ะ ก็อันนี้เป็นไส้กรอกนะคะเป็นไส้กรอกอีสานมีแบบเปรี้ยวแล้วก็ไม่เปรี้ยว สวัสดีค่ะ กระเพาะปลาข้าวผัดกิมจิชาบูหม่าล่า อุ้ย นี่คือก๋วยเตี๋ยวเส้นคลุก ที่นี่คือทำสดๆเลยสั่งปุ๊บทำปั๊บไม่ได้บอกว่าทำมาแล้วอืมน่ากินมากเลยอ่ะเห็นแบบ เนาะน่ากินมาก อันนี้เป็นแบบว่าซอสสูตรต้นตำรับเลยไหมพี่
สูตรรุ่นแม่ครับ
สูตรรุ่นแม่ เรามาเจอร้านเด็ดแล้วค่ะ เจ้าดังที่เยาวราชเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นคลุก สูตรต้นตำรับ อืม เส้นเหนียวนุ่มมาก อือหืออร่อยมาก ดูดิ คุณผู้ชมใครที่เป็น เอฟ ซี นะก๋วยเตี๋ยวเส้นคลุกนะ แนะนำว่ามาเลย และให้เยอะมาก เจ็ดสิบห้า บาทนี่คือเยอะจริงๆ นี่สุกัสทานไปหลายคำแล้วยังไม่หมดเลยนะ รสชาติเข้ม ที่สำคัญไม่เค็ม แล้วก็หมูอร่อยกากหมูหอมมาก กินต่อ และนี่นะคะเป็นร้านดังค่ะ ซึ่งเป็นร้านบาร์บีคิวร้านดังที่ย่านพระรามสองเลย นั่นก็คือ Tomato X ค่ะ มาจัดงานที่นี่ด้วย โอ้ ขอลองไส้กรอกชีสเพราะไส้กรอกชีสใหญ่มากหนึ่งอันค่ะ อืม อืมซอสดีมากอ่ะ อืม อุ้ย อุ้ยอันนี้คือนุ่มมากอันนี้หมูหมูหรือไก่พี่ นุ่มมาก สันคอนี้สามสิบบาทนะ ตัวซอสของเขาเนี่ย ใช้เวลาสองวันเลยนะกว่าจะเคี่ยวออกมาขายเนี่ย ตอนนี้สุกัสอยู่ร้านที่คนต่อคิวกันเยอะมากเลยนะคะ และตอนนี้สุกัสมาเป็นคนแรกๆ นี่นี่นี่ต่อคิวเป็นคนที่สองเลยค่ะ นี่คือลูกชิ้นเจ้าดังเลยจากเชฟอ้อย Top Chef Thailand สองพันยี่สิบสาม ค่ะ เดี๋ยวสุกัสจะทานเลยเพราะว่าตอนนี้นี่คิวไม่ยาวค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ลูกชิ้นเด้งมาก แล้วก็ที่สำคัญให้เยอะมากค่ะใจที่บอกว่ามาคนเดียวจะซื้อเป็นไม้ก็ได้ไม้ละสิบบาทเท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิดว่าซื้อเป็นถุงก็คือถุงจัมโบ้หนึ่งร้อยบาท เยอะมากแล้วก็อร่อยค่ะ มาถึงในโซน ของกระทงอีโคนะคะ จริงๆเนี่ยมีหลายราคาเลย อันนี้ แปดสิบ บาทอุ้ยน่ารักมาก แปดสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ใหญ่แบบจัมโบ้เลยก็คือ สามร้อย บาทค่ะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าเนี่ยจะเป็นพิษต่อธรรมชาตินะคะ กระทงปีนี้เนี่ยก็ตรงตามคอนเซปต์ของกรุงเทพมหานครนะคะ ที่เขาได้มีการบัญญัติไว้ก็คือ หนึ่ง จะต้องลอยระบบปิดสามารถที่จะเคลียร์คลองตรงนี้ได้สะอาดหมดจด ที่สำคัญไม่เป็นมลภาวะหรือว่าเป็นมลพิษนะคะ ต่อสัตว์น้ำนั่นเองค่ะ โอ้ยสุกัสคิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยไม่ต้องบอกว่าไปหาซื้อที่ไหนแล้วมาที่นี่ดีกว่าค่ะ เข็มกลัดก็ไม่มีตรงคอนเซ็ปต์เป๊ะเลยค่ะ อันนี้สุกัสจองอันนี้ค่ะ เอาอันนี้ค่ะ คนกินได้ไหมถามจริง คนกินไม่ได้นะคะ คนกินไม่ได้นะ อันนี้ของปลา คุณผู้ชม สุกัสมาที่งานนี้ สุกัสก็ต้องมาตรงธีมอยู่แล้วค่ะ แต่งชุดไทยตะเลงเต็งเต็งแล้วก็ถ่ายภาพนะคะโพสลง Facebook ค่ะ และอย่าลืมนะคะ เปิดเป็นสาธารณะพร้อมกับแฮชแท็กนะ กับแฮชแท็กรีโอรวมกันมันกว่า และอีกหนึ่งแฮชแท็กค่ะ กับลอยริมเลค สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ตอนนี้สุกัสก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามารับของกันดีกว่า นี่ค่ะ
หืมตาเหล่เลย โอเค
<laughs>
เรียบร้อยค่ะนี่นะคะ
ค่ะโอเค ค่ะ ได้แล้ว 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 ถึงเวลาที่สุกัสนะคะ จะไปลอยกระทงแล้วค่ะ ใครที่อยากจะมาลอยกระทงสุกัสแนะนำนะคะ มาที่งานลอยริมเลคที่ทะเลสาบเมืองทองธานีค่ะ จัดการอลังการมากเลยค่ะ ที่สำคัญนะ ไม่ต้องไปซื้อกระทงที่ไหนเลย เพราะว่านี่คือเป็นกระทงที่ตามกทมถูกต้องเป๊ะๆเลย ก็คือเป็นทั้งอาหารปลาด้วย แล้วก็ไม่มีสารตกค้าง ไม่มีตะปู ไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลย ปลาสามารถที่จะทานงำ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 รักโลกแน่นอนค่ะ สุกัสขอตัวไปลอยกระทงก่อนนะคะ ติดตามชมรายการ บ๊อกVLOG ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือว่า Instagram นะคะ ที่ช่อง Thailand International Dog Show ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ลอยลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจ สวัสดีค่ะ ลอยแล้วนะ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง
ลอยลอยกระทงส่งส่ง
เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันถึงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้ว
อุ้ยสวยสวย
ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง
บ๊ายบายปลากินเลยกินเลย
ล รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ
หมู่เฮาเจ้าเหนือพลาดไปได้เลยค่ะ กับงานมหกรรมสัตว์เลี้ยงครั้งยิ่งใหญ่ Smart Heart Present Thailand International Pet Variety Exhibition at ซี เอ็น เอ็กซ์ ครั้งที่ สิบเอ็ด ชาวเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียงเตรียมตัวไว้ให้ดีเลยนะคะ เจอกันวันที่ หนึ่งถึงสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาถึง ยี่สิบ นาฬิกา ณ เชียงใหม่ฮอลล์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอร์พอร์ต ครั้งนี้บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาแน่นอนค่ะ แล้วมาจอยกันที่เชียงใหม่นะคะ ชิโร่ชิโร่ชิโร่ เอ้ยเอ้ยชิโร่เล่นกล้องอ่ะน่ารักอ่ะเอ้ยเลิศอ่ะ ใครที่มีน้องๆอยู่ที่บ้านนะคะ อย่าปล่อยเอาไว้ที่บ้าน เอามาที่งานนี้เลยค่ะ รอบงานเนี่ยเป็นบริเวณของ Pet Friendly รับรองค่ะ สนุกแน่นอน